สมหวังวงกัญญากับสมบัติน้อยจันทร์ขณะนี้ในรุ่น เอส โอ สาม หรือว่ารุ่นมือใหม่เหลืออยู่คันเดียวครับ ปรากฏว่าอีกสองคันนั้นไม่จบการแข่งขัน ผ่านมาสองช่วงทดสอบเกตตอนเช้าเป็นไงบ้าง
โหดมากครับ
แล้วรถเป็นไง
รถก็ตอนนี้ก็เหลือสองล้อครับเพลาขาดโช้คขาดหมดแล้วครับ
เอาแล้ว สองล้อไปไหนสี่ล้อนี่
สี่ล้อครับแต่ล้อหน้าเพลาขาดครับขับเคลื่อนสี่ล้อครับ
เครียด
ก็เลยเหลือขับเคลื่อนสองล้อหลัง
ครับ
โอ้โหเอาเนเป็นไงเนวันนี้
ก็สนุกดีครับ แต่ทางโหดไปทำให้ช่วงล่างเรามีปัญหา
มีหลงเหลืองอะไรบ้างไหมวันนี้
ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆเลยลงไปแล้วก็
เสียเวลาเยอะไหม
ก็ไม่เยอะมากครับ จนแต่รถว่ารถอะไรอะ Polaris ยู ที วี เขาก็ตามมาทัน
ไล่แซงเหรอ
ครับไล่แซง
โอ้โหเอ๊ะที่มันหลงเพราะอะไร
เอ่อรถเราไปไม่ได้มันก็เลยช้าด้วย
อ๋อ
อ่าแล้วก็เลยแยกนิดๆหน่อยๆ
สมหวังวงกัญญาครับกับเนคู่ใจนะครับเนคนนี้เขาชื่อว่าสมบัติน้อยจันทร์เป็นนักแข่งรถแรลลี่ทั้งขับทั้งเป็นเนมาก่อนคู่นี้เขาจับคู่กันครับเป้าหมายเขาต้องการจะไปแข่งเอเชียหรือเปล่าเขามาลงรถผมคิดว่าจับตาดูคู่นี้นะครับว่าเขาจะกลับมาสร้างชื่อเสียงได้เหมือนเดิมอีกครั้งหรือไม่สนามสองครับคะแนนขนาดนี้เที่ยวแล้วก็ที่หนึ่ง
ครับ
นี่อีกหนึ่ง
ครับ
แต่รุ่นสี่มือใหม่เขาน่าจะคว้าชัยสองสนามเดี๋ยวตามดูนะครับสิบกว่ากิโลครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหม
ครับ
คิดว่าไง
ครับ ก็อัตราเสี่ยงมันก็สูงอยู่ครับ เอาแน่นอนไม่ได้ครับ
แต่
ประคองให้จบนะ
แต่ก็ต้องประคองให้จบครับ
กอดตู้เย็นอีกแล้วใช่ไหม
<laughs> ครับ
เหมือนเดิมครับกอดตู้เย็นครับเย็นๆไหมครับ
ต้องใจเย็นๆไว้ก่อนครับ
ไปดูเขา